หมู่นี้พี่ดาดูแปลกๆไปนะคะ
พี่ก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาเนี่ย
สนไว้หน่อยก็ดีค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้พี่ดาชอบนั่งเหม่อคนเดียว บางทีก็ชอบทำตาขวาง
อ๋อ นี่แสดงว่าเรียกร้องความสนใจสิเนี่ย
เออคุณครับเออ
คะ
มาหาผู้กองเหรอครับ
อ๋อใช่
เออผู้กองไม่อยู่แล้วครับมีอะไรสั่งฝากผมไว้ได้เลยครับ
งั้นไม่มีจ้ะ
กับข้าวไม่อร่อยเหรอคะ ใจลอยแล้วค่ะผู้กองขา มากับสุแล้วคิดถึงใครคะ
ผมก็กำลังคิดถึงคุณสุไงครับ
ก็สุนั่งอยู่ตรงเนี้ยแต่ตาผู้กองอ่ะเหม่อมองไปถึงไหนถึงไหนละ
ผมกำลังคิดว่าเอ่อ ถ้าผมลาออกจากราชการ คุณสุจะว่าไงครับ
แล้วผู้กองจะลาออกจากตำรวจทำไมล่ะคะ
ผมสืบอะไรได้ความมาตั้งหลายอย่างนะ เกี่ยวกับ
อะไรเหรอคะ
เสี่ยฮะ พ่อของคุณ นอกจากจะมีเรื่องวุ่นๆเกี่ยวกับการบุกรุกป่านะ ยังจะมีเรื่องยาเสพติดอีกนะ
สุ สุไม่รู้เรื่องด้วยนะคะ แล้วผู้กองจะทำยังไงดีล่ะคะ หืม
ก็ไอ้ที่ผมทำอะไรไม่ได้แบบเนี้ย ก็เพราะคุณสุนะสิ
อื้อหือ สุเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองอะว่าผู้กองดีกับสุ
แต่ตราบใดที่ผมยังอยู่ในหน้าที่นะ สักวันหนึ่งเราอาจจะปะทะกันจนได้
อืม คุณก็เอาหูไปนาตาไปไร่สิคะ จะไปสนใจทำไมอะ
อืม ผมจึงคิดจะลาออกจากตำรวจไง หรือไม่ คุณก็ต้องพูดกับพ่อของคุณ ให้เลิกงานผิดกฎหมายนี้ซะ
ป้า ป้า
คุณนายมา คุณคะ
ไม่ต้องหรอกไม่ต้อง บอกกี่ครั้งแล้วไม่ต้องเรียกคุณคุณคุณนายเลยนะไม่ต้องหรอก ป้า
คะ
ผู้กองไม่ไปทำงานเหรอถึงได้จอดรถอย่างเงี้ย
ไปค่ะเพิ่งกลับมาเมื่อกี้นี้ ตอนนี้กำลังอยู่ในห้องนอนค่ะ
อ้าวไม่สบายเหรอจ๊ะ
บัตรเสีย
หมายความว่า
อยู่กับคุณสุชาวดีค่ะ คุณขาบุกเข้ามาเลยสิคะ
นี่ป้า
ฉันอยากจะดูหน้าเขาว่าเขาจะทำหน้ากัน
ไม่ต้องจ้ะไม่ต้องไม่หรอกป้าฉันไม่เข้าไปหรอก ฉันต่างหากที่เป็นฝ่ายต้องทำหน้ายังไงถ้าเขาถามว่าเสนอหน้ามาทำไม ฉันกลับแล้วกันป้า
เออป้า เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนยืนคุยใครอยู่อะ
คุยกับคุณนายมาค่ะ
คุณนาย คุณนายไหนอะ
ขอโทษค่ะดิฉันลืมไปว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นคุณนายของผู้กองแล้ว
ธนมาศเหรอ แล้วเขาอยู่ไหนอะ
มาแล้วไปแล้วค่ะ
ไปทางไหน
ไม่ทราบค่ะ
จะรีบไปไหนเหรอคะผู้กอง โรงพักมันไม่หนีไปไหนหรอกค่ะ
มาลัย ไปเปิดประตูทีไป เชิญครับ
คุณเอก เดี๋ยวส้วมเขาคงจะกลับแล้วล่ะค่ะ
มาครับเดี๋ยวผมช่วย
คุณค่ะ
เออฉันวิ่งไปซื้อเลี้ยงนะพี่ พี่สมก็จัดของกับคุณนุ้ยไปก่อนนะ
นี่ถือโอกาสเยี่ยวใช่ไหมจ้า
<laughs> เอางี้ดีกว่านะ ทราบ ซื้อมาเผื่อฉันด้วยแล้วก็ เผื่อคุณสมสุขด้วย
เออ อืม
ไม่เอาใช่ไหม
ไม่ปฏิเสธฮะพี่ ฉันไปก่อนนะพี่นะไปละ
มาครับช่วยกันแล้วใส่ไว
เอ้ย เอาไอ้ซ่า
หนักหน่อยนะครับ
ไปไหนวะ
เฮ้ยค่ะยกได้อยู่แล้ว
เอาไว้ข้างในเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ อ้าว ส้มมาพอดีเลยค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันขึ้นไปจัดเองนะคะ
คุณเอก
ฉันแวะมาเยี่ยมส้วมมาแล้วก็มีเรื่องที่ถามส้วมด้วย
ถ้าจะถามเรื่องผู้กองดนุรุตแล้วก็ ส้วมขอนะคะ ทุกอย่างมันจบลงแล้วส้วมไม่อยากรื้อฟื้น
โอเคเอาเอาไม่ถามเรื่องผู้กองก็ได้ แต่ ฉันอยากจะถามส้วมเรื่อง
ถ้าจะถามเรื่องตั้งสำนักทรงแล้วก็ ส้วมมีเหตุผลของส้วมค่ะแต่เป็นเหตุผลที่บอกใครไม่ได้
ส้วมไม่ไว้ใจฉันใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ไว้ใจค่ะแต่ มันมีความจำเป็นบางอย่าง
ตกลงฉันก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย แต่แต่ แต่ฉันมีเรื่องอยากจะถามส้วมอย่างหนึ่งอะ
เรื่องอะไรคะ
เอาไว้ให้ฉันเป็นอิสระก่อนดีกว่าส้วม ฉันจะได้ถามอย่างเต็มที่ไง
คุณเอกคะ คุณเอกเป็นคนดีนะคะ
อย่าขึ้นต้นอย่างนั้นสิส้วม มันทำให้ฉันลำบากใจมากเลยรู้ไหม อย่างฉันนี่ไง คนดีมีเมียแล้ว แต่ก็ยังรัก รักส้วมมากๆเลย จนทำให้ฉันเนี่ยไม่อยากเป็นคนดีเลยรู้ไหม
เลวทั้งคู่